วัยรุ่นทั่วโลกเขาเทใจให้กรุงเทพเขาบอกกรุงเทพเนี่ยเป็นเมืองสำหรับวัยเจนซีเบอร์หนึ่งของโลกเลยนะฮะวัยรุ่นชอบนะ ชีวิตกลางคืนก็สนุกเพื่อนก็เยอะเจนซีชอบกรุงเทพมากนะครับ ร่วมคุยกับบัญชาโดยเมืองไทยประกันชีวิต วัยรุ่นทั่วโลกเขาเทใจให้กรุงเทพเขาบอกกรุงเทพเนี่ยเป็นเมืองสำหรับวัยเจนซีเบอร์หนึ่งของโลกเลยนะฮะวัยรุ่นชอบนะ ชีวิตกลางคืนก็สนุกเพื่อนก็เยอะเจนซีชอบกรุงเทพมากนะครับท่านผู้ชมครับ Time Out เป็นสื่อนิตยสารด้านธุรกิจการโรงแรมท่องเที่ยวของทางอังกฤษนะฮะโอ้ อายุ 60 ปีนะฮะสำหรับนิตยสารที่มีชื่อว่า Time Out เนี่ยนะฮะก็มีการจัดอันดับเมืองที่ดีที่สุดสำหรับคนวัย Generation Z หรือว่า Gen Z ที่เราเรียกติดปากกันเนี่ยนะครับหลายคนคงจะรู้จัก Gen Z แล้วแหละว่าเป็นคนที่อยู่ในช่วงอายุไหนยังไงนะครับแต่ก็หมายความว่าเป็นคนที่อยู่อายุสูงสุดถ้าตามทฤษฎีนะไม่เกิน 25 ปีคือไม่เกินวัยเบญจเพสก็ถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่ในปัจจุบันเนี่ยนะครับทีนี้ไอ้ตรงนี้เขาก็สำรวจไปถึงต่ำกว่า 30 ปีอ่ะให้อีกสัก 5 ปีก็ได้ยังเข้าข่ายว่าเป็น Gen Z แต่จริงๆตามทฤษฎีแล้วไม่ใช่นะฮะพอเลย 25 ปั๊บคุณจะเป็น Gen Y เริ่มต้นละทีนี้ผลจากการจัดอันดับของ Time Out ตรงนี้ที่ออกมานี่นะครับ ไปสำรวจความคิดของคน Gen Z เนี่ย 18,500 คนทั่วโลก และจัดอันดับว่าเมืองที่ดีที่สุดสำหรับคนวัย Gen Z ประจำปี 2025 เนี่ยคือเมืองอะไรบ้างไปไปมากลายเป็นว่ากรุงเทพมหานครของประเทศไทยฮะกลายเป็นเมืองที่ดีที่สุดสำหรับคนวัย Gen Z อันดับหนึ่งของโลกจากการจัดทั้งหมด 20 เมืองทั่วโลก ก็จำนวนเมืองไม่ได้เยอะนะฮะก็จัดแค่ 20 เมืองแหละแต่ว่าเขายกให้กรุงเทพเนี่ยมาเป็นอันดับหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นข่าวดีนะฮะสำหรับการที่กรุงเทพมหานครเนี่ย พอติดอันดับหนึ่งเมืองที่ดีที่สุดของคน Gen Z นั่นหมายความว่าอะไรครับเป็นเมืองที่ดีที่สุดในเอเชียถูกด้วยไหมฮะเพราะเอเชียเป็นทวีปที่ใหญ่ และยังเป็นเมืองที่ดีที่สุดอันดับหนึ่งของอะไรอาเซียนอีกต่างหากสำหรับคนวัย Gen Z นะครับสำหรับคนรุ่นใหม่นะฮะทีนี้ด้วยการจัดอย่างนี้เนี่ยเขาก็มีเกณฑ์ของเขามีตำแหน่งคะแนนในแต่ละประเภทรายละเอียดว่าทำไมคน Gen Z ถึงเทคะแนนได้เยอะขนาดนี้ปรากฏว่า2เกณฑ์หลักๆที่คน Gen Z เทให้กรุงเทพเป็นเมืองที่ดีที่สุดสำหรับคนวัยนี้นี่นะฮะคือ1เขาบอกว่ากรุงเทพเนี่ยเป็นเมืองที่ท่องเที่ยวแล้วมีความสุขและประทับใจอันนี้ได้ไป 84% นะครับกรุงเทพเนี่ยนะฮะเที่ยวแล้วมีความสุขประทับใจนะฮะเสร็จแล้วอีกข้อนึงไอ้ข้อนี้ส่วนใหญ่จะเป็นปัจจัยร่วมไม่ว่าคนยุคไหนต่างชาติเวลาเขามองเมืองไทยคืออะไรทราบนะฮะ Gen Z บอก 71% เนี่ยค่าใช้จ่ายไม่แพงเวลาเที่ยวในกรุงเทพนะ อันนี้ก็เลยทำให้เนี่ยคน Gen Z ก็เลยเทใจให้กับกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับและนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับกรุงเทพมหานครเนี่ย คน Gen Z ที่อยู่ในผลสำรวจเนี่ยนะ 18,000 กว่าคนเนี่ยเขาบอกว่าเป็นสถานที่ที่เหมาะสำหรับการเจอเพื่อนใหม่ๆเจอผู้คนใหม่ๆนะครับแล้วนอกจากนี้เนี่ยคนก็เป็นมิตรนะ friendly ยิ้มสยามเมืองยิ้มกรุงเทพเมืองยิ้มเนี่ยนะฮะแล้วก็มีวัฒนธรรมที่หลากหลายคือก่อนหน้านี้ประเทศไทยได้รับการจัดให้เป็นประเทศที่พรั่งพรูไปด้วยวัฒนธรรมมากที่สุดอันดับต้นๆของโลกถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะอันดับหนึ่งของโลกซะด้วยซ้ำไปนะฮะแล้วก็มีสถานที่ที่มีชื่อเสียงทางวัฒนธรรมเช่นวัดอรุณราชวรารามนะฮะพระบรมมหาราชวังเนี่ยนะครับและอีกข้อหนึ่งที่เด็ก Gen Z บอกสำหรับกรุงเทพคืออะไรรู้ไหมฮะ เป็นเมืองที่มีการท่องเที่ยวกลางคืนที่ดีด้วยชีวิตกลางคืนดีนะครับ <laughs> อย่างว่าเด็กเจนซีกลางคืนเขาไม่ค่อยนอนกันนะครับและนี่การจัดอันดับตรงนี้เนี่ยก็เลยทำให้ประเทศไทยในพักหลังๆนี้ได้รับการจัดอันดับจากทุกหมู่ทุกวัยทุกเหล่าเลยนะฮะ เราก็เคยจัดเราก็ได้รับการจัดต่างชาติก็มองเหมือนกันว่าเป็นประเทศที่แบบเหมาะสำหรับการเกษียณอยู่ในอันดับต้นๆของโลกนี่เจนซีก็บอกว่าเหมาะสำหรับคนที่เจนซีคนยุคใหม่ที่เขาบอกว่ากรุงเทพนี้ดีที่สุดในโลกนะครับทีนี้การจัดใน 20 เมืองอื่นๆนี่เป็นยังไงบ้างดูแต่ละเมืองเนี่ยก็เคยเป็นเมืองที่แบบว่ายิ่งใหญ่นะฮะทรงอิทธิพลทางเศรษฐกิจและจุดหมายปลายทางการท่องเที่ยวเนี่ยมาก่อนประเทศไทยโดยเฉพาะมาก่อนกรุงเทพนานมากเลยนะฮะอย่างอันดับ2เนี่ยเมลเบิร์นออสเตรเลียหล่นมาอยู่อันดับ2นะครับ อันดับ3เนี่ยเคปทาวน์ของแอฟริกาใต้นะครับต่อมาด้วยอันดับที่ 4 นิวยอร์กอเมริกา เมืองที่ไม่เคยหลับไหลสำหรับคนเจนซีปรากฏว่าให้แค่อันดับที่ 4 นะครับ อันดับที่ 5 คือโคเปนเฮเกนเดนมาร์กนะครับ อันดับที่ 6 คือบาร์เซโลนาสเปนที่โดดเด่นอยู่อันดับ 6 นะ อันดับ 7 คือเมืองเอดินบะระของสกอตแลนด์ซึ่งอยู่ในสหราชอาณาจักรนะครับ อันดับที่ 8 เม็กซิโกซิตี้เนี่ยราคาไม่แพงความสุขประทับใจ เกณฑ์เนี่ยสูสีกับเมืองไทยสูสีกับกรุงเทพเลยนะฮะแต่เม็กซิโกมาเป็นอันดับ 8 นะครับ อันดับที่9ลอนดอนของสหราชอาณาจักรเป็นเมืองหลวงของอังกฤษและก็สหราชอาณาจักรนะครับ และอันดับที่ 10 เซี่ยงไฮ้ของจีนนะฮะท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่า 10 เมืองเนี่ย ที่ไม่เข้าตาไม่ถูกใจคนเจนซีเลยคืออะไรรู้ไหมฮะ ญี่ปุ่น โตเกียวโอซาก้าฮอกไกโดไม่อยู่ใน 10 เมืองแรกที่ดีที่สุดของคนเจนซีเลยเหลือเชื่อครับนั้นในเอเชียที่ติดใน 10 อันดับแรกนี่นะฮะ จะมีก็คือเซี่ยงไฮ้ของจีน แล้วก็กรุงเทพของเมืองไทยเท่านั้นเองครับ การสำรวจตรงนี้ก็อย่างที่บอกนะครับ ตั้งแต่วัย 30 ลงมา 18,500 คนตาม 20 เมืองใหญ่ ๆ ที่กระจายอยู่ทั่วโลกนะฮะ ก็น่าจะมีผลกับเรื่องของการท่องเที่ยวบ้านเรา ถ้าหากว่าไปกระตุ้นถูกจุดนะครับดึงคนวัยรุ่นเจนซีเนี่ยเข้ามาเที่ยวเยอะๆ เพราะว่าตอนนี้เขาก็ให้เครดิตมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อย่างที่บอกแล้วครับว่ากรุงเทพมีความหลากหลายจริงๆนะฮะ แล้วก็ Wi-Fi เข้าถึงอินเทอร์เน็ตเข้าแน่นแล้วก็นี่นะครับคนพวกนี้ชอบนะใช้ชีวิตติดเน็ตใช้ชีวิตติด Wi-Fi ก็ตอนกลางคืนไม่หลับไม่นอน แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการได้พบปะกับเพื่อนรุ่นใหม่ๆ ซึ่งกรุงเทพและประเทศไทยเนี่ยก็เป็นเบ้าหลอมในการที่ดึงคนจากต่างประเทศเนี่ยเข้ามาเยอะแยะกันมากมายอยู่แล้วนะครับ